ปู่มุจลินเนาะค่ะพ่อปู่มุจลินเพิ่นก็มาอยู่เด้อค่ะ เพิ่นมาหาหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้บอกมื้อเนาะค่ะบอก
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค วันนี้นะครับ แอดนะครับจะโทรถามแม่ร่างปูลม งวดที่แล้วแม่ร่างปูลมเลขเข้านะครับ คุณผู้ชม เลขเข้า เกือบ3ตัวแตกนะครับ7 743หรือ734นะครับคุณผู้ชมในเลขในวงกลมแม่ร่างปูลมเข้านะครับ จอมปลวกเงินล้านให้เลขเข้าอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ งวดที่แล้วก็3ตัวแตกงวดก่อนนู่นนะ3ตัวแตกครับงวดนี้ก็ได้อีกเดี๋ยวจะโทรสัมภาษณ์แม่ร่างหลวงปู่ลมว่าได้ตัวไหนงวดนี้นะครับจะไปทำพิธีวันไหนนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์รอนะครับเดี๋ยวแอดจะตามให้ทุกงวดนะครับสำหรับแม่ร่าง
แม่ หลวงปู่ลมแม่ร่างนะครับหลวงปู่ลมนะครับคุณผู้ชมงวดที่แล้วเดี๋ยวท่านให้นะครับเข้าเต็มๆนะครับ วงกลมให้นะครับนี่734 734งวดนี้นะครับจอมปลวกเงินล้านนะครับจะไปทำพิธีวันไหนเดี๋ยวเราจะสนทนากับแม่ร่างหลวงปู่ลม ไปฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด เลขเด็ดๆนะครับแม่ร่างหลวงปู่ลมเราโทรไปตามนะครับคุณกำลังอยู่ครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีจ้า
ค่ะอีกครั้งค่ะ
ครับโอ้พอดี
แต่เป็นเนาะ
ครับ
ติดต่อสื่อสารกันยากแต่เนาะกับกัน
ครับ ขุมทรัพย์พญานาคงานเยอะแม่ช่วงวานนี้ก็ว่าจะโทรแล้วติดงานไป สุรินทร์ก็เลย
จ้า
ขับรถอยู่ก็เลยไม่ได้คุยเลย
จ้า
ครับ
บ่เป็นหยังต่างคนต่างมีธุระเนาะค่ะเนาะ
ครับงวดที่แล้วตรงๆเลยแม่วงกลมให้เนาะครับ
ต่างมี จ้า
ที่วงกลมให้ก็
ลมหนาวมาทางหลังจากก่อนเด้อทางนี้หนาวเย็น
ครับ
เช้าเด้นึกว่าเย็นหนาวแล้ว รักษาสุขภาพด้วยค่ะ FC
จ้าสาธุสาธุ FC นะครับ
รักษาสุขภาพ ช่วงนี้เนาะฤดูกาลเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนอยู่นี่ล่ะ อากาศแปรปรวน
ครับแล้วเป็นจังไงแม่งวดที่แล้วคนถูกเยอะไหมที่ FC โทรมาเยอะไหม
หลายแห้งค่ะหมู่บ้านนี่แม่นหลายเด้อค่ะ FC
จ้า
แม่ล่างขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC เนาะค่ะสำหรับกับที่ว่ามาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะหรือว่าจอมปลวกเงินล้านเนาะค่ะ แม่ล่างกะขอขอบคุณสำหรับกับที่เพิ่นได้โอนเนาะค่ะโอนปัจจัยเนาะค่ะหรือว่าโอนเงินมาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ กับแม่ล่างเนาะค่ะหรือว่า พ่อปู่หลวงอุดมเฮาหรือว่าจอมปลวกเงินล้านเนาะค่ะเนาะ แม่ล่างก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับกับที่ผ่านมาเนาะค่ะ
จ้า
สำหรับกับตัวเลขเนาะค่ะที่ผ่านมาของที่ออกของงวดวังหันเนาะ วันสองวันที่ผ่านมาเนาะค่ะที่แม่ล่าง
ครับ
ได้ไปทำพิธีเนาะค่ะอยู่ที่จอมปลวกเงินล้านเขาเนาะ ครั้งแรกนะคะว่าแม่ล่างจะว่าจะพูดถึงตั้งแต่ครั้งแรกเนาะค่ะเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่แม่ล่างไปทำที่ทางช่องไปถ่ายทำเอาเนาะเอาแบบ สั้นๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ตัวเลขเนาะค่ะที่แรกครั้งแรกที่แม่ล่างไปทำเนาะค่ะเพิ่นให้315เนาะค่ะ
ครับ
พอปูหมดลิ้นเฮาเพิ่นมาย่ำมาแรกเนาะค่ะเพิ่นมาบอกกับแม่ล่างว่า ตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่นบอกเนาะค่ะเพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้อแม่ล่างเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวปู่สิไปเบิ่งให้ แต่ให้แม่ล่างไปทำพิธีก็เมื่อวันที่29เนาะค่ะแล้วก็เวลา12ยามเนาะ อันนี้ก็คือพ่อปู่มุจลินนคราชเนาะค่ะ
ครับ
หรือว่า โคนจอมปลวกเงินล้านเฮาเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นมาบอกกับแม่ล่างเนาะแม่ล่างก็เลยได้ไปทำพิธีเนาะค่ะ แม่ล่างไปทำพิธีก็คือไปตามที่พ่อปู่มุจลินนคราชบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะแม่ล่างไปทำพิธีประมาณเที่ยงคืนเนาะค่ะไปเงียบๆตรงนั้นเนาะค่ะกลางคืนมา ไฟบ่ค่อยมีเด้อค่ะบ่แกง ถ้าเป็นกลางคืนมันสิแบบมืดตึ๊บเลยเด้อค่ะตรงที่ โพนจอมปลวกเงินล้านตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพราะว่า มันเป็นสถานที่ที่แบบว่า คนนานๆที่เนาะค่ะเป็นติดถนนก็จริงแต่ว่านานๆทีจะมีรถวิ่งผ่านเนาะค่ะ แบบว่ามันบ่แม่นเส้นทางหลักปานใดเนาะค่ะ ตรงที่แม่ล่างไปทำพิธีเนาะ
ครับ
แม่ล่างไปทำพิธีตรงนั้นเนาะค่ะพอปู่เพิ่นก็บอกเนาะค่ะแล้วก็แม่ล่างเนาะค่ะวันนั้นที่แม่ล่าง ไปทำพิธีเนาะค่ะโค้งสุดท้าย แม่ล่างกับไปบนเด้อค่ะ FC แม่ล่างบนให้กับ FC ทุกคนเนาะค่ะเพื่อว่าอยากให้ FC เฮาได้โชคลาภร้อยเนาะค่ะของ พ่อปู่จอมโพ้นพวกเงินล้านของเฮางวดที่2เนาะค่ะแม่ล่างทำแล้วก็แม่ล่างบนว่า ถ้าตัวเลขเขาเนาะค่ะขอให้พ่อปู่ บันดลบันดาลให้เขา3ตัวเนาะค่ะเหล่ากะแม่ล่างบนก็คือเป็นหัวหมู9หัวเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไก่9ตัวแล้วก็พิธีเนาะค่ะ ของเส้นไหว้เนาะค่ะทั้งหมดมีอยู่ที่3ที่เนาะค่ะ แม่ล่างบนเมื่อนั้นเนาะค่ะแล้วก็บนก็เป็น ชุดสบายให้กับแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะ บนกับพ่อปู่เพิ่นไว้เด้อค่ะ FC ปรากฏว่าเนาะค่ะตัวเลขพ่อปู่ จอมพลปวดเงินล้านหรือว่าพ่อปู่มุจลินนคราชเนาะค่ะ เพิ่นให้โชคเข้ามาเนาะ เกือบแม่นแตก3ตัวเด้อค่ะ FC เพิ่นให้734เนาะค่ะ
เจ็ด
ตัวเลขออก843 เสียดายบ่ค่ะ FC
เกือบสามตัว บ่เป็นหยังแม่งวดนี้เอาใหม่งวดนี้เอาใหม่งวดนี้เอา
เห็นแต่หน้า แม่นค่ะ
ครับ
สำหรับกับ FC เนาะค่ะเพิ่นว่าแม่ล่างตัวเลขหลายตัวโพดเนาะค่ะ คนละคนเนาะ FC เพิ่นก็ว่าตัวเลขหลายตัวแล้วเพิ่นทุนหน่อยเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อบ่ได้เนาะค่ะบางคนก็ว่าเลขอั้นเนาะค่ะ
ครับ
แม่ล่างก็เลยว่าเอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะ FC เนาะ ก็ถือว่าเอาใหม่เด้อค่ะเด้อของงวดจะถึงนี้เนาะ ก็คือความฝันเนาะค่ะแม่ล่างเนาะพ่อปู่เพิ่น ยังบ่ทันมาบอกเด้อค่ะว่าสิให้เฮ็ดมื้อใดกันแน่เนาะค่ะแต่ว่าพิธีแม่ล่างเฮ็ดทำแน่นอนค่ะพิธีของงวดที่3เฮาเนาะค่ะแม่ล่างเฮ็ดแท้แน่นอนแต่ว่า จะทำวันไหนให้กดรอเนาะค่ะ
กดติดตามรอเนาะ
สถานที่ตรง ค่ะ สถานที่จอมโพนปวกเงินล้านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ รอเนาะค่ะให้กดรอไว้เด้อค่ะ FC หรือว่า FC เนาะค่ะจะมาร่วมบุญกับแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมหรือว่าแม่ล่างมุจลิน นักคราชพ่อปู่จอมปลวกเงินล้านเฮาเด้อค่ะ FC ให้มารวมเป็นสะพานบุญเด้อค่ะที่แม่ล่างบนบานไว้เด้อค่ะที่บนไว้เพื่อ FC ของงวดที่2เนาะค่ะที่ ผ่านมาเนาะค่ะสำหรับกับ FC ท่านที่ได้โชคลาภเนาะค่ะหรือว่าครูเพิ่น ยังบุญบารมียังบ่ฮอดเนาะค่ะก็ให้ค่ะให้มารวมน้ำกันเป็นสะพานบุญน้ำกันเด้อค่ะมาต่อบุญเนาะค่ะเนาะ ให้มารวมกับแม่ล่างเด้อค่ะของเส้นไหว้แล้วก็หมูเก้า หัว ไก่9ตัวแล้วก็ของเส้นไหว้ทั้งหมดมีอยู่3ที่เนาะค่ะแล้วก็ที่ข้อสำคัญเนาะค่ะแม่ตะเคียนทอง เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ชุดของเพิ่นเด้อค่ะ FC เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ชุดพ่อได้ผัดเปลี่ยนเนาะค่ะเพิ่นบ่มีชุดผัดเปลี่ยนเนาะค่ะแล้วก็เป็นเครื่องแป้งเนาะค่ะเครื่องแป้ง สำหรับกับที่แบบตะซองเนาะค่ะแล้วก็มี ของใช้ของผู้หญิงเนาะค่ะทั่วไปเนาะของผู้หญิงเฮาเนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นอยากได้ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะอยากสวยอยากงามเด้อค่ะแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะอยู่ ตรงที่จอมปลวกเงินล้านเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
ก็ให้มาร่วมนะคะให้มาร่วมบุญเนาะค่ะกับสายบุญเนาะค่ะผู้ใดเพิ่นได้โชคลาภลอย ของพ่อปู่มุจลินเงินล้านเนาะค่ะหรือว่าพ่อปู่จอมปลวกเงินล้านหรือว่าแม่ตะเคียนทองเฮาเด้อค่ะ
ครับ
ให้มาร่วมเนาะค่ะให้มาร่วมตามเบอร์โทรของแม่ล่างโทรมาหาแม่ล่างค่ะ092 404 2437ค่ะทั้งเบอร์โทรเนาะค่ะแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อค่ะ FC ค่ะ
ครับ
ก็ให้มาร่วมค่ะ ค่ะ
ครับผม ก็ติดต่อเบอร์โทรโดยตรงถ้า มีอะไรสงสัยก็ติดต่อแม่ร่างโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะร่วมปัจจัยก็โทรหาแม่ร่างโดยตรงครับไม่ต้องผ่านเอสนะครับ ผ่านแม่ร่างโดยตรงนะครับผม
ค่ะ
แล้ว การเอาเลขงวดนี้ก็คือไปเซ่นไหว้แล้วก็เอาปล่อยเลขใช่ไหมแม่
ค่ะ พิธีวันนั้นเนาะค่ะพิธีที่แม่ล่างจะไปแก้บนแม่ล่างจะปล่อยตัวเลขให้ก็คือวันนั้นเลยเด้อค่ะ
วันนั้นเลยเนาะ
แม่ล่างจะ แม่นค่ะแม่ล่างจะปล่อยให้ก็คือพิธีวันนั้นเลยแต่ว่าจะเป็นเลิศเมื่อใดเนาะค่ะเป็นเลิศที่ดีวันไหนเนาะรอพ่อปู่มุจลินเนาะค่ะหรือว่า พ่อปู่หลวงอุดมเฮ้าเพิ่นมาบอกกับแม่ล่างอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ FC
ครับ
ให้หาเลิกมือที่ดีๆเหมาะๆเนาะค่ะเนาะ รอเพิ่นก่อนตอนนี้ก็ให้กดรอเนาะค่ะ
พิมพ์ พิมพ์คำว่ารอก่อนเนาะ
ค่ะ
กำหนดเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดจะ โทรสัมภาษณ์แม่ร่างแล้วก็ปล่อย บอก FC ทุกคนทุกท่านที่รอ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วปูเข้าฝันไหมแม่ตอนที่เลขออกแล้วนะครับมีเข้าฝันเองไหมครับปูมาเข้าฝันบ้างไหม
มีค่ะ พ่อล่าว่าจะให้ไปแก้บนเมื่อใดเนาะค่ะแค่ว่าเพิ่นมาบอกกับแม่ล่างว่า แม่ล่างแม่ตะเคียนเพิ่นว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ล่างที่บนไว้นั้นล่างบนไว้จังใดอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ
โอ้เพิ่นว่าจังซี่
อย่าลืมข้างมาบนเด้อก็ไม่เฮ็ดให้ปูให้ได้เด้เพิ่นว่าเนาะค่ะ แล้วสำหรับเนาะค่ะ ก็คือแม่ตะเคียนเพิ่นก็ว่าอยากได้ชุดนั่นน่ะเนาะค่ะเนาะของเพิ่นเพราะว่าอยากได้ที่พัดเปลี่ยนโฮมของเพิ่นเนาะค่ะพัดเปลี่ยนก็คือคนทั่วไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับกับเนาะค่ะ FC เนาะค่ะท่านใดผู้เพิ่นอยากจะมาเป็นเจ้าภาพ เนาะค่ะ อยากได้3ตัวของเพิ่นเด้อค่ะ FC ให้ฟังไว้ให้ดีก็คือพ่อปู่มุจลินนคราชหรือว่าจอมโพนปวกเงินล้านเพิ่นมาสั่งไว้ว่า เพิ่นอยากได้สารของเพิ่นแล้วเพิ่นอยากได้นางล่ำกับกองยาว FC
ครับ
เพิ่นบอกถ้าผู้ใดอยากได้ให้มาบนค่ะ ให้มาบนด้วยตัวเอง
มาบนไว้
ค่ะ
ครับ ครับผม
ให้มาบนด้วยตัวเองสำหรับกับที่ว่าผู้ใดอยากได้โชคลาภรางวัลใหญ่หรือว่าอยากได้3ตัวของเพิ่น เนาะค่ะ เพิ่นว่า ย่างเขามาหาเพิ่นเลยเนาะค่ะสำหรับกับผู้ที่มาเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นได้ว่าเพิ่นได้ฟ้อนได้ล่ำเนาะค่ะกับคนที่แบบสมัครใจเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้รางวัลใหญ่คือจังเคยที่ผ่านมาเนาะค่ะ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็มีเคยมีตำนานมาแล้ว
ตรงนั้นเคย
FC
ถูกอยู่แล้วเนาะรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
แมนค่ะ
อ๋อครับผม
แมน เคยมีตำนานแล้วเคยมีที่มาที่ไปมาแล้วเนาะค่ะแล้วแม่ล่างเพิ่งจะไปทำพิธีแค่เพิ่ง ครั้งแรกก็แบบ พิธีก็ไม่สมบูรณ์เพิ่นก็ยังให้ทั้ง3ตัวแตกทั้ง2ตัวด้วยค่ะแล้วก็งวดเมื่อกี้เนาะค่ะ ตัวเลข ขนาดแต่แม่ล่างไปทับแล้วเนาะค่ะทางช่องเพิ่นไปทายแล้วเนาะเพิ่นยังมาบอกกับแม่ล่างว่าแม่ล่างตัวเลขบ่แม่นเปลี่ยน ให้ใช้วิจารณญาณนะคะ FC ว่าอิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่มุจลินนคราชหรือว่า จอมโพนปวกเงินล้านตรงนั้นเพิ่นสิเก่ง มีอิทธิฤทธิ์ซ้ำใดเด้อค่ะ FC ค่ะก็ให้เบิ่งว่าขนาดแต่ว่าตัวเลขเนาะค่ะจะเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นยัง ฟ้าวมาบอกแม่ล่างเนาะค่ะว่า ให้แม่ล่างไปทำพิธีเนาะค่ะ ให้แม่ล่างไปทำพิธีใหม่แล้วเพิ่นสิไปเบิ่งเนาะค่ะว่า ตัวเลขที่ว่าหมุน อยู่ตรงที่เขาจะออก เพิ่นสิไปเบิ่งว่าตัวเลขน่ะมันหยุดคือเลขหยังเนาะค่ะเพิ่นบอกกับแม่ล่างจังซี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะไปเบิ่งให้จริงๆค่ะ FC กะถือว่าสุดยอดของพ่อปู่มุจลินเงินล้านของเฮาเด้อค่ะ FC ของงวดที่2
ก็ถือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะแม่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
ยอดค่ะแม่ล่างสุดยอดเลยแม่ล่างว่าโอ้โหตั้งแต่ที่แม่ล่างไปทำพิธีมาค่ะแม่ล่างไม่เคยเห็นที่ไหนที่แบบว่า สีเก่ง แล้วก็ที่ขอสำคัญแข็ง แข็งค่ะ FC ตรงนั้นเด้อแข็งมาก แล้วก็ตามที่แม่ล่างสัมผัสมาแล้วค่ะแล้วก็ทุกคนนะคะไปตรงนั้น คนชิ่งลูกเบิด FC
ครับใช่คนลุก
ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะเนาะค่ะ
ทิศพระ ขุมทรัพย์พญานาคไปก็ยังคนลุกเลยวันนั้นนะครับเนาะวันนั้นเชื่ออยู่ครับ สุดท้ายแม่ร่างมีอะไรจะฟังครับจะจบแล้วครับขออนุญาตขอบคุณแม่ร่างมากๆมีอะไรจะฝาก FC นะครับท้ายสุดนี้นะครับ ครับผม
ค่ะ ก็อย่าลืมมารวมบุญน้ำกันเด้อค่ะเด้อ FC เด้อสำหรับกับท่านที่ได้โชคลาภของพ่อปู่มุจลินหรือว่าจอมพลปวกเงินล้านของเฮาเนาะค่ะของงวดที่ผ่านมาก็เพิ่งจะวันสองวันนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
โชคลาภของงวดที่สองเนาะค่ะ ให้มารวมนะคะท่านใดผู้เพิ่นถูกเนาะค่ะได้โชคลาภร้อยไปแล้วก็ให้มารวมกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะค่ะหัวหมู9หัว ไก่9ตัวแล้วก็ของเส้นไหว้ทั้งหมด3ที่เนาะค่ะแล้วก็ชุดสบายของแม่ตะเคียนทองทั้งหมดก็มี4พระนาง4ตนด้วยค่ะเพราะว่าแม่ล่างบุญให้ เพื่อ FC โดยตรงด้วยค่ะ FC
ครับ
แล้วก็สำหรับกับท่านที่อยากจะมาบนเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กองยาวนางล่ำแล้วก็ สารของเพิ่นเนาะค่ะ3อย่างเนาะค่ะสำหรับกับ FC ท่านใดเนาะค่ะ อยากได้3โตของเพิ่นเนาะค่ะอยากได้โชคลาภร้อยให้เพิ่นซอยเนาะค่ะให้มาบนค่ะมาบนกับแม่ล่าง เนาะค่ะหรือว่าถ้ามาได้ก็มาบนด้วยตัวเองเนาะค่ะ
ครับ
หรือว่ามาบ่ได้เนาะค่ะให้โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะตามเบอร์โทรเนาะค่ะ 092 404 2437 ค่ะทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ FC ค่ะ
ครับ ขอบคุณแม่ร่างหลวงปู่อุดมมากครับ ก็
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้แนวทาง FC นะครับ มีอะไรก็แบ่งปัน FC เนาะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับให้กำลังใจกันเนาะแม่เนาะขอบคุณครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะให้กดรอนะคะ FC ค่ะแม่ล่างจะแจ้ง
ค่ะสวัสดีครับ กดรอเยอะๆนะครับผม ครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับติดตามแม่ร่างหลวงปู่อุดมนะครับสำหรับตัวเลขที่เห็นนี่ก็คือ734นะครับเข้าตรงๆนะครับที่วงกลมให้นะครับ ก็เป็นหลักฐานได้นะครับ ก็ขออนุญาตลำลากันไปสำหรับคลิปนี้นะครับรอกดติดตามรอ นะครับแจ้งข่าวเอาเลขวันไหนเดี๋ยวแอดจะไปถ่ายทอดสดให้ FC ได้ชมกันทางเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ ทางช่อง YouTube ลงคลิปให้ FC ได้ชมนะครับ ติดตามรอนะครับพิมพ์คำว่ารอทุกคนรอนะครับลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม